ณ หมู่บ้านเล็กๆ
Dahulu kala,
แห่งหนึ่งใน
di suatu desa kecil dekat lembah yang asri,
หุบเขาที่งดงามแสนไกล มีชายหนุ่มสองคน
terdapat dua bersahabat bernama Embro dan
ชื่อปาโปและ บรูโน่ ชายหนุ่มทั้งสองเป็น เพื่อนรักกัน
mereka adalah tipe pemuda yang berambisi
และเขาทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ณที่ หมู่บ้านแห่งนี้
untuk menjadi orang terkaya di desanya.
พวกเขาอยู่ ในวัยที่ยังหนุ่มแน่นและพวกเขาเฝ้าใฝ่ฝันถึง
Mereka kerap membicarakan impian dan ambisi mereka itu
ชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขา
akan kekayaan,
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงความฝันอยู่
kehidupan, dan
เสมอ
gaya hidup yang ingin mereka miliki nantinya. Mereka tidak takut untuk bekerja keras.
พวกเขาไม่ กลัวกับการทำงานหนัก และพวกเขาทั้งคู่ก็ เฝ้ามองหา
Hanya saja mereka masih belum mendapatkan kesempatan
โอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย มองหา โอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันนั้นเป็นจริง
untuk dapat mewujudkan cita-cita mereka. Tanpa putus asa,
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงวิธี ที่จะสามารถนำพาพวกเขาให้กลายเป็นคนหนุ่มที่
mereka terus mencari dan mencoba gagasan-gagasan baru
ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน
untuk mendapatkan kesempatan tersebut. Hingga suatu hari,
และแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง
kesempatan itu pun datang.
มี ผู้นำในหมู่บ้านคนหนึ่ง
Desa mereka membutuhkan lebih banyak air.
ได้ตัดสินใจว่าจ้างคนทั้งสองให้ ทำงานชิ้นหนึ่ง
Oleh karena itu, kepala desa mempekerjakan Embro dan Pipo
และงานชิ้นที่ว่าก็คือ การขนส่งน้ำ โดยการนำน้ำ
untuk mengambil air dari mata air di gunung
จากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำมาใช้สอยประโยชน์ที่หมู่บ้านทางด้านล่าง
untuk dibawa ke tempat penampungan di desa. Mereka akan membayar
และสำหรับค่าจ้างที่พวกเขาจะได้รับ
sesuai dengan banyaknya air yang dapat mereka bawa.
ก็ขึ้นอยู่ กับปริมาณน้ำที่พวกเขา สามารถนำลงมาสู่ที่หมู่บ้านได้ ปาโปและบูโน่
Maka mereka berdua pun
ตกลงรับงานที่ว่ามาทำ อย่างกระตือรือร้น
menyambut dengan baik kesempatan ini. Embro dan Pipo pun
ในทุกๆวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น
segera melaksanakan pekerjaan tersebut
พวกเขา จะใช้ถังน้ำเพื่อหาบน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาไว้
dengan bersemangat.
ที่หมู่บ้าน
Setiap hari, sejak pagi hingga sore,
ทั้งสองทำงาน หนัก โดยการหาบน้ำ
mereka bergegas menuju mata air
ไปกลับ เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าอยู่อย่างนั้น
dengan membawa ember masing-masing. Mereka bekerja keras
พวกเขาทำงาน อย่างหนักเพื่อที่ จะนำน้ำจากแหล่งน้ำมา
untuk membawa air sebanyak mungkin ke tempat penampungan air di desa.
สู่หมู่บ้าน และในทุกๆเย็น
Menjelang sore hari, mereka pun pulang dengan membawa upah
พวกเขาทั้ง คู่ก็จะกลับบ้านพร้อมกับการได้ รับค่าจ้างใน
dari hasil jerih payah mereka hari itu.
วันนั้นๆ
Embro merasa puas sekali dengan pekerjaannya itu
บรูโน่พอใจเป็นอย่างยิ่งกับงาน ที่เขาทำและจำนวนรายได้ที่เขาได้รับอยู่
dan besarnya upah yang ia dapatkan. Dia yakin
เขาแน่ใจ มากว่า
bahwa dengan pekerjaan
โดยวิธีนี้นี่แหละที่จะทำให้ ความฝันของเขากลายเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
dia bisa segera mewujudkan cita-citanya.
บรูโน่คิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นหาก
Bahkan untuk menambah penghasilannya, Embro membuat ember
เขาได้ใช้ถังหาบ น้ำที่มีขนาดใหญ่
lebih besar
ขึ้นเพื่อที่จะ
agar dapat lebih banyak membawa air.
ขนน้ำให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นในแต่ละครั้ง
Embro yakin dengan penghasilan yang semakin
เขายังเชื่ออีกว่าด้วยจำนวนรายได้ที่มากขึ้นนี่เอง
tak lama lagi ia bisa segera membeli
อีกไม่ นานเขาก็จะสามารถที่จะซื้อวัวและซื้อบ้านที่เขาเคยใฝ่ฝันถึงได้
dan memiliki mobil baru ia idam-idamkan.
แต่ ในขณะเดียวกัน
Lain halnya dengan Pipo.
ปาโปนกลับ ไม่ได้พอใจไปด้วยกับสิ่งนี้
Dia merasa tidak nyaman dengan cara yang mereka lakukan itu.
ในทุก วันหลังเลิกงานเขารู้สึกหมดเรี่ยวแรง
Ia mencari cara yang
เขากำลังมอง หาหนทางที่ง่ายกว่าที่จะมาช่วยเขาในการทำเงินให้
untuk mendapatkan lebih banyak uang.
มากขึ้น
Suatu hari,
แล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้
Pipo sebuah gagasan. Ia berniat membangun sebuah saluran pipa
ปาโปน จินตนาการถึงท่อส่ง น้ำเครื่องมือ ที่ใช้นำน้ำ
yang akan mengalirkan air dari mata air
จากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำลงมาสู่ณ ที่หมู่บ้านและด้วย
langsung ke tempat penampungan air di desa.
ท่อส่งน้ำนี้เองปาโปนสามารถที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาสู่หมู่บ้านได้ในปริมาณที่มากขึ้น
Dengan saluran pipa tersebut, ia akan mendapat lebih banyak air tanpa perlu lagi membawa ember
โดยที่เขาไม่ต้อง แบกถังน้ำไปกลับอย่างที่ผ่านมา
mata air. Ia sangat antusias
เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน
dengan gagasannya ini.
ปาโปนได้ แบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและ
Pipo pun mulai menceritakan gagasannya ini
ได้ขอให้บรูโน่
kepada Embro dan mengajaknya bekerja sama.
ทำงานร่วมกับเขาใน การที่จะสร้างท่อส่งน้ำ แต่บรูโน่กลับ คิดว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่บ้าๆ
Tetapi Embro tidak sependapat. Ia bahkan mentertawakan gagasan Pipo tersebut
ทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็ คือสิ่งที่เงินของเขา สามารถหาซื้อได้ในวันนี้
karena merasa dirinya mampu mendapatkan lebih banyak uang.
และวิธีที่จะ หาเงินได้อย่างรวดเร็ว
Embro pun lebih sering lagi mengangkut air
ด้วยเหตุนี้ เอง บรูโน่จึงใช้ ขนาดของถังที่ใหญ่ขึ้น
dengan ember
ในการที่ จะหามน้ำไป
dan bahkan menggunakan ember yang lebih besar
กลับ เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า
agar dapat membawa lebih banyak air ke desanya. Dengan cara
บรูโน่แน่ใจว่าด้วยวิธีเช่นนี้เขาสามารถที่จะทำเงินได้มากขึ้น
Pipo akhirnya memutuskan
ส่วนปาโปนได้ตัดสินใจที่จะสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขา
untuk mewujudkan sendiri gagasannya itu.
เอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ง่ายเลย
Dia mengerti bahwa tidaklah mudah
และมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่
untuk membangun dan menyelesaikan saluran pipa tersebut.
ยาวนานในการสร้างท่อ ส่งน้ำให้เสร็จ สมบูรณ์ ปาโปนรู้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลาย
Dibutuhkan beberapa tahun
ปีกว่าที่ท่อส่ง
untuk bisa menyelesaikan dan menikmati hasilnya.
น้ำจะเสร็จแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา ในทุกๆวันเขายังคงไป
Namun tekadnya telah bulat.
ทำงาน
Ia pun tetap bekerja mengangkat air
วันแล้ววันเล่า และเขาก็ยังหามน้ำเหมือนดัง เช่นเมื่อก่อน
setiap hari seperti biasa. Tetapi dia ini
ในทุก ขณะที่เขาสามารถที่จะมีเวลาว่างได้
ada waktu luang,
เขาก็จะ ทำการขุดหินขุดดินเพื่อที่จะสร้างท่อส่งน้ำของเขา
Pipo bekerja keras menggali tanah untuk membangun saluran pipanya.
ในช่วงเดือนแรกแทบจะมองไม่เห็นอะไร
Pada bulan-bulan pertama,
เลยจากผลงานที่เขาทำ
hasilnya hampir tidak kelihatan.
บรูโน่และชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันเยาะเย้ยปาโปนและพากันเรียกปาโปนว่าปาโปนมนุษย์ท่อ
Banyak mentertawakan dan mencemooh Pipo. Mereka menjulukinya Pipo si manusia saluran pipa.
ใน ระหว่างนี้นี่เอง
Sementara itu, penghasilan Embro telah meningkat dua kali lipat.
ที่รายได้ของบ รูโน่ได้เพิ่มขึ้น เป็นสองเท่าบรู โน่ได้ซื้อ
Ia sudah berhasil membeli sapi
บ้าน และซื้อวัวเป็นที่เรียบร้อยตามที่
dan memiliki kebun baru yang lebih besar.
เขาได้หวังไว้
Gaya hidupnya pun sudah mulai berubah.
วิถีชีวิตของ บรูโน่เปลี่ยน ไป ในตอนนี้บ
Ia sering menghabiskan waktu
รูโน่ได้ใช้เวลาหลัง เลิกงานในร้านขายเหล้าและได้ใช้
sepulang kerja di bar,
เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้
menikmati hasil jerih payahnya mengangkat ember. Namun, tanpa disadari, badan Embro kini mulai jadi lumpuh
สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือ ร่างกายของเขา เริ่มที่จะงุ้มงอ นั่นเกิดจากสาเหตุที่เขาหาบถัง
karena begitu beratnya ia harus mengangkat ember besar setiap hari.
น้ำอย่างหนักทุกวัน ทุกวัน
Raut mukanya pun terlihat kelelahan.
หน้าตาของ เขาดูเหี่ยวย่น และร่างกายของเขาอ่อนล้าลง อีกไม่ ช้าบรูโน่จะเริ่ม
Semakin hari,
หาบน้ำได้ในปริมาณที่น้อยลง
semakin sedikit air yang dapat dibawanya
และน้อยลง
karena tenaganya berkurang
เนื่องมาจากร่างกายที่อ่อนล้าและสิ้นแรง
seiring bertambahnya usia.
เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้าง
Bulan berganti bulan, tahun berganti tahun.
ท่อส่งน้ำอย่างหนักไม่นานปีแรกก็ผ่านพ้นไปก้าวเข้าสู่ปี
Dan akhirnya, Pipo berhasil menyelesaikan saluran pipanya.
ที่สอง ท้าย ที่สุดปา
Kini tanpa perlu bersusah payah mengangkat ember,
โปนก็ได้สร้างท่อส่งน้ำได้ สำเร็จเสร็จสิ้นเขาไม่ต้องหาบน้ำ
Pipo akan mendapat lebih banyak uang
เพื่อขนน้ำ จากแหล่งน้ำมาสู่ที่ หมู่บ้านอีกต่อ
berkat air yang terus mengalir memenuhi tong-tong air di tempat kerjanya.
ไป ในตอนนี้ ปาโปนได้เงิน มากขึ้นกว่าครั้งไหนๆและ ด้วยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อส่งน้ำมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อ
Air terus mengalir
เนื่อง
bahkan saat ia tidur,
เขามีรายได้ที่มากขึ้น
makan, ataupun saat pergi berlibur.
ปาโปนมีความ
Pipo pun puas dan bangga.
สุขและภาคภูมิใจกับความคิดการยืนหยัด
Berkat tekad dan kerja keras,
และการทำงานหนักของเขาเป็นอย่าง
kini penghasilannya pun mengalir tiada henti,
ยิ่ง ในตอน นี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่
seiring aliran air di saluran pipanya.
ขาดสาย และรายได้ของเขายังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบเท่าที่น้ำยังคงไหลผ่านท่อส่งน้ำของเขา
Setelah melihat cerita Embro dan Pipo,
เรื่องราวของบ รูโน่และ ปาโปนสามารถที่ จะเทียบเคียงได้กับเรื่องราว
kita sadari bahwa cerita mereka menggambarkan kehidupan kita.
ในชีวิตประจำวันของพวกเรา งานหาบน้ำที่พวก
Pekerjaan yang dilakukan mereka
เขาทำ ก็เป็นเฉกเช่นเดียว กับ งานประจำที่คนส่วนใหญ่
melambangkan apa yang dilakukan kebanyakan orang
ทำเพื่อให้ได้เงินมา
dalam mendapatkan penghasilan.
บรูโน่ได้รับเงินจากการ
Embro mendapatkan penghasilannya dengan cara menggunakan ember.
ใช้แรงหาบน้ำ
Ia harus pulang pergi
บรูโน่หาบน้ำไปกลับ
mengisi embernya dari mata air ke desa
เพื่อที่จะนำน้ำจาก แหล่งน้ำไปสู่หมู่บ้านเพื่อที่จะแลกกับเงิน
untuk ditukarkan dengan uang.
และเพื่อเพิ่มรายได้
Untuk meningkatkan penghasilan,
บรูโน่จะต้องเพิ่มการ
yang dilakukan Embro
หาบน้ำไปกลับให้มาก เที่ยวยิ่งขึ้น
adalah dengan cara lebih rajin pergi ke mata air
หรือไม่ก็ต้องใช้ขนาดของถังให้ใบ ใหญ่ขึ้น
dan juga memperbesar ukuran embernya. Dalam kehidupan yang nyata,
มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริง เพื่อการเพิ่ม
sangatlah normal kalau kita ingin meningkatkan penghasilan,
รายได้ของเรา เราต้องทำงานหนักขึ้น เช่นการ
kita harus bekerja lebih keras.
ทำงานล่วงเวลาหรือการหางานที่สองมาทำ
Misalnya, dengan bekerja lembur atau mungkin mendapatkan Tambahan. Kita juga dapat memperbesar ember kita,
เราใช้ วิธีเพิ่มขนาดของ ถังของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้น
yaitu dengan menerima posisi pekerjaan yang lebih tinggi.
ซึ่ง บ่อยครั้ง ที่เราจะต้องใช้เวลามากขึ้นในงานที่ทำ เรา ส่วนใหญ่
Sebagian besar dari kita menukarkan waktu kita
ใช้เวลาเพื่อแลก เงินเช่นเดียวกับที่บรูโน่ทำ
untuk mendapatkan uang. Seperti juga ember,
เราต่างก็รู้ดีว่า
kita pun memiliki waktu yang terbatas
ทุกคน ต่างก็มีเวลายี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันเท่าเทียม
untuk dibarterkan menjadi uang.
กัน
Dan kita tahu,
และมันเป็นไปไม่ได้เลยครับใน การที่เราจะนำเวลา
setiap orang hanya memiliki dua puluh empat jam per hari.
ทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเพื่อที่จะนำเวลาเหล่านั้นมาทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียว
Kalau kita seluruh waktu kita untuk bekerja. Dan yang lebih sulit lagi,
ช่วงที่ยากลำบาก ที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อ
yaitu jika kita
ไป
barter waktu kita
อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นหรือสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆ
usia, ataupun alasan lainnya
และเมื่อเป็นเช่นนั้น
sehingga penghasilan kita
รายได้ของเราก็จะหยุด ลง
sama sekali. Tetapi coba perhatikan apa yang dilakukan Pipo.
ทีนี้เราลองมาทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำ
Secara bijaksana,
ด้วยความชาญฉลาดปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อมาแลกกับเงินจำนวนจำกัด
membarterkan waktunya
ปาโปนได้ใช้เวลาบางส่วนของเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำ
hanya untuk
ปา โปนรู้ว่า
Tetapi dia menggunakan sebagian
ด้วยท่อส่งน้ำนี่แหละ
yang dimilikinya
ที่ทำให้รายได้ของเขาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
membangun pipa,
ตราบที่ยังมีน้ำไหล
karena dia tahu
ผ่านท่อเข้ามา
bahwa saluran pipa ini
รายได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
akan mendatangkan penghasilan yang berkesinambungan
ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่เขาทำงานใน แต่ละวัน
tanpa dia harus membarterkan seluruh waktunya. Dia tahu bahwa suatu hari nanti,
ปาโปนรู้ว่า สักวันหนึ่ง ปัจจัยจากเรื่องของอายุหรือสุขภาพจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่
mungkin karena alasan usia atau kesehatan, dia akan tidak dapat lagi membarterkan waktunya dengan uang.
เขามีเพื่อที่จะแลกกับเงินได้อีกต่อ ไป
Sedangkan bila ia mampu
ปาโปนรู้ ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิดเรื่องท่อส่ง
saluran pipanya itu,
น้ำนี้บังเกิดผลขึ้นมา ได้
ia hanya perlu bekerja keras sekali saja
เขาก็ เพียงแค่ต้องลงมือ ทำงานหนักเพียงครั้งเดียว
untuk membangun saluran pipa.
หลังจากที่เขา
Setelah saluran pipa selesai,
สร้างท่อส่งน้ำเสร็จ ปาโปนก็
maka penghasilan akan terus mengalir bagi Pipo.
สามารถที่จะเฝ้าดูการไหลของน้ำ และทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของ เขายังเข้ามาเรื่อยๆ
Pipo telah menunjukkan kepada kita
ปาโปนได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเราไม่
bahwa untuk mendapatkan penghasilan, harus dengan cara barter waktu.
จำเป็นที่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินเสมอไป มันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆด้วย
Ada cara baik.
แล้ว คุณล่ะครับ
Bagaimana dengan Anda? Apakah Anda masih seperti
คุณยังคงคิดเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ต้องใช้
yang membarterkan waktu Anda
เวลาเพื่อแลกกับเงินอยู่หรือไม่
untuk mendapatkan penghasilan? Atau Anda ingin mengikuti jejak Pipo,
หรือคุณ ต้องการเป็นเหมือนกับปาโปน ผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อ
mulai membangun saluran pipa
ส่งน้ำ
untuk mendapatkan penghasilan
ที่จะนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
yang berkesinambungan?